โอ้เอ
เธอเอ้
ยแม่ก็ว่าทำไมมันเป็น
อต้องกดสีแดงอยู่
เออก็เราไม่กดให้แม่อะ
อ่ะ ได้ไหม
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
จะกดหยุดก็กดสีแดง
โหเมื่อกี้นี้กำลังได้ช็อตดีๆเลย
เออใช่ โอ้โหกว่าจะได้
ความแน่ ความแน่
เออก็อย่าไปไกลกันนะกูวนอยู่แถวเนี้ย
อ่ะพิซซ่าพิซซ่า
ความแน่
หมุน
โอ้พิซซ่า
พิซซ่ากับอันตี้แอน
ความแน่
โอ้โห
ลายมันน่ารักดีเนาะ
เออ
ร้อยหกสิบบาท
เออมันก็ไม่แพงนี่
เออ คุ้มจะตาย หนูไปเจอหนูซื้อเลย
เป่า
ก็คนเป่าอะสิ
เจ็บปากหมดเลย
ไม่ได้ซื้อที่ซูมา
คนเป่าอะสิ
พอกลางออกมานี่ว่าอันเล็กเถอะโอ้
แต่อันนี้น่าจะสองร้อยประมาณ เออ มันดีอยู่นะเนาะ
อันนู้นยังเป่าเหนื่อยอ่ะ
แล้วกลับบ้านไปด้วยนะเอากลับกรุงเทพไปด้วย
เอากลับด้วยแต่ว่าเดี๋ยวไปเล่นที่นู่นต่อ
เอออย่าเพิ่งละ
ไปเล่นกับเชต่อ
เขาอยากมาแล้วมานั่งนี่มา
เออ
พอด
นั่งนี่เปล่า
เออ นั่นแหละมันจะได้ไม่กลัวอ่ะไปหานะหาลูกหลานเร็ว
เอาแพลวมาจับดิแพลวมาจับดิ